สวัสดีทุกคนสำหรับคลิปนี้เราจะมาเปิดถุงอีกแล้ว อันนี้เป็นถุง Eveandboy ก็จะเป็นคลิปที่สองสำหรับการเปิดถุง Eveandboy นะสำหรับคลิปนี้คือเพราะว่า Eveandboy เขาก็จัดงานฉลองกับการ renovate สาขาเขาใหม่ที่สาขาสยามก็มีดารามาร่วมงานเยอะมากนะแล้วเขาก็ให้ของมาเป็นถุงสองถุงตรงนี้อ่าเราจะมาเปิดถุงกันว่าในถุงนี้มีอะไรกันบ้างนะอ่ะมาดูถุงข้างๆนี้กันก่อนหยิบขึ้นมาเลยสิ่งแรกที่เขาให้มาในถุงก็จะมีอันนี้นี่จะเป็นตัวแป้งศรีจันทร์เนาะตัวนี้เคยเคยได้มาก่อนหน้านี้แล้วอ่ะจากงานก่อนหน้านี้นะนี่เป็นแป้งสามสูตรแป้งทาหน้าแป้งพอกพอกหน้าสองตัวนี้ ใช้ดีนะไอ้เจ้าแป้งตัวเนี้ยที่เป็นแป้งแป้งฝุ่นเนี่ยคือเนื้อเขาดีมากใช้ทุกวันเลยบอกเลยว่าใช้ทุกวันเลยเนื้อดีมากคือเนื้อเขาจะแบบเบาๆนวลๆทาแล้วแบบมันเนื้อมันนุ่มสัมผัสเนื้อเขาดีมากเออนะต่อมานี่จะเป็น อี ทู ดี อันนี้เป็นสำลีต่อมาอันนี้จะเป็นนี่คืออะไรอ่ะ Brightening Tea Day Trial Kit อี ทู ดี คืออะไรอ่ะครีมทาผิวอย่างนี้เหรอเออให้มันเป็นซองๆนะอ่ะโอเคเรามาดูสิ่งต่อไปสิ่งต่อไปที่เขาให้มาเป็นอันนี้ Cleansing Lotion อันนี้ของแบรนด์ Pure Vivi ยังไม่เคยใช้เลยนะต่อมาก็จะมี Utip อันนี้จะเป็น มอยเดี๋ยวนะ <laughs> ตั้งสติก่อนอ่านแป๊บหนึ่ง Utip Baby Rice Moist Toner Gel อ่ารู้สึกว่าน่าจะเป็นครีมบำรุงผิวแบบแบบเป็นเนื้อเนื้อเจลใช่ป่ะอ่าใช่ด้วยเป็นมอยเจอไรเซอร์เนื้อเจลนะ Utip น่าจะเหมาะกับคนหน้ามันเพราะว่าคนหน้ามันเนี่ยคือใช้ผลิตภัณฑ์เนื้อเจลส่วนมากจะไม่ทำให้หน้ามันแล้วก็ไม่เหนอะหน้าระหว่างวันเนาะอ่ะต่อมาเออยี่ห้ออะไรจ๊ะ Smooto บี บี ซี ซี Body White Cream บี บี ซี ซี กันเลยทีเดียวเชียวนะอันนี้ก็น่าจะเป็นเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวกายอืมโอเคต่อมาอ่ะนี่อะไร Moody Moody B Cosmetic มาเป็นหลอดเล็กๆอันนี้คืออะไรเอ่ยอืม Moisturizing Cream ครีมบำรุงน่าจะเป็นครีมบำรุงผิวหน้านะอ่ะต่อมาเป็นอันนี้ Lucido เป็นสเปรย์ฉีดผมแบบสำหรับคนผมทำร้อนหรือว่าอะไรอย่างนี้นะตอนนี้เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเห็นกันอยู่แล้วเนาะโอเคต่อมาอันนี้ ไอ ดี อาร์ ไอ แอล แอล อ่านว่าอะไร <laughs> อ่านไม่ออกนะ เออมันเขามีด้วยกันสามอย่างมัดรวมกันมาเดี๋ยวแกะก่อนอึส อันนี้จะเป็น day cream อันนี้จะเป็น night night cream ป่ะเขาเขียนว่า night oil day cream อันนี้คืออะไรอ่ะ สบู่ อ่า เหมือนแบบเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมือนกับทำมาจาก ข้าวป่ะ เออ rice bran rice bran rice bran rice แปลว่าข้าว bran bran แปลว่าอะไร B R A N ไม่มีความรู้เลยนะ ข้าม อ่ะ ผ่าน ต่อมา <laughs> ดูงงๆนี่ผ้าอะไรเนี่ย ผ้าจากชวาคอบ ต้องมีของจากชวาคอบในนี้แน่เลยดูกัน นะ อันนี้ อ่า โอเดอร์แคลร์ เคลียร์เทิร์นโอเดอร์แคลร์เอเซนต์ไฮยาลูรอนไฮลาไฮยาลูรอน มันมันลิ้นพันกันนะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น essence เหมือนกับพวก น้ำตบอะไรอย่างงี้ป่ะ เออ น่าใช่นะ อันนี้เหมือนเป็นของญี่ปุ่นนะ เออ โอเค ต่อมา พรีเมดิก้า คอลลาเจนไวท์กับเพียวไวท์ เป็นอันนี้เป็นเซรั่ม อันนี้เป็น whitening ที่เป็นแบบว่า น่าจะเป็นเนื้อครีมป่ะ ไม่รู้สิ ต้องเปิดลองนะ อ่ะ โอเค ให้มาสองอันเลย เหมือนกันเลย นะ โอเค อ่ะ ต่อมา ฮึส เอออันนี้คือ มาริสา มาริซาคริส แหม อ่านซะไทยใช่ มาริสา No worry extra care cream ทำ คืออะไร ครีมบำรุงผิวเหรอ หรือยังไง care cream ผลิตภัณฑ์ บำรุงผิวใต้วงแขน อ๋อ โอเค คงไม่ได้ใช้ ต่อมา พีวิส อันนี้เป็นมาสก์ มาสก์ที่แบบว่า มาสก์ช่วงเนี้ย เออ เหมือนกับเป็นมาสก์ที่ใช้เพื่อแบบว่า ยังไงอะ เออ ลดจุดด่างดำ อะไรประมาณนี้นะ โอเค ต่อมา อันนี้ซ้ำนะจ๊ะ อ่ะ เสร็จแล้วต่อมา อู้ คาซิโอ ให้มาสองอย่างคือกันแดดกับที่ปัดขนคิ้ว ที่ปัดขนคิ้วเนี่ย เราใช้อยู่แล้ว แล้วเราซื้อมาตุนเยอะมาก ชอบมาก ที่ปัดขนคิ้วคาซิโอใช้ดีนะ แล้วก็ราคาไม่แพง แล้วก็เขาชอบเซลล์ เราก็เลยชอบซื้อ แล้วก็ใช้บ่อยๆ แล้วก็ตุนบ่อยๆ แล้วก็หมดบ่อยๆ แล้วก็ซื้อบ่อยๆ <laughs> ต่อมานี่จะเป็น ยู วี Gel อันนี้จะเป็นเอ่อครีมกันแดด จะเป็นเนื้อเจล อันนี้ใช้อยู่ทุกวัน อันนี้ก่อนหน้านี้ที่เปิดถุงไปก่อนหน้านี้คือมีเจ้าตัวนี้อยู่เลย ก็เลยเอามาใช้ ก็เลยใช้แล้วเฮ้ยใช้ดีว่ะ ก็เลยใช้มาจนถึงตอนนี้ยังใช้ไม่หมด แล้วก็ใช้ต่อ ถ้ามันหมดเอง ถ้าใช้แล้วหมดเองก็จะไปซื้อมาใช้เองนะ ก็โอเคใช้ดี เพราะว่าเป็นเนื้อเจลใช้แล้วสบายผิวดีชอบ อืมของฟาซิโอนะ อ่ะ โอเค ต่อมา อันนี้ อันนี้จากแบรนด์ Collection Bronze Glow อ่ะ อันนี้คือจะเป็นตัวที่คือได้ไปร่วมงานของ Collection มาเป็นผลิตภัณฑ์ลายที่เขาบอกว่าขายดี ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง เป็นผลิตภัณฑ์อีกชิ้นหนึ่งที่เขาบอกว่าขายดีติดอันดับ Best Seller ของเขานะเจ้าตัว bronzer ของ Collection อืม โอเค เสร็จแล้วต่อมา Smooth E Hom ล้างหน้า Smooth E สูตรสำหรับผู้ชาย นี่มีบอยปกรณ์อยู่ตรงนี้ โอเค ต่อมาที่เขาให้มาก็จะเป็น เอ่อ Bioderma อันนี้คืออะไรจ๊ะ แป๊บนึงนะ ตั้งสติก่อน <laughs> พออะไรที่งงๆต้องตั้งสติแป๊บหนึ่งว่า เอ่อ ทาครีมก่อนออกแดด คืออะไรเธอ Photo Derm K N A K N Max เอส พี เอฟ สามสิบ ครีมกันแดดใช่ไหมอ่ะ ครีมกันแดด โอเค ครีมกันแดด ดูซิ อืม ครีมกันแดด โอเค งงอยู่ตั้งนาน คือตัวตรงสื่อเขาเยอะมากนะ แล้วก็ไม่ไม่รู้จะอ่านตรงไหน งง ใครเริ่มงง เริ่มงง ต่อมามาดูที่ตัวนี้กันบ้าง ยี่ห้ออะไรจ๊ะ เดี๋ยวก่อน ฉันหายี่ห้อกัน อ๋อ มิสทีน เป็นมัสคาร่าสองหัว ใช่ไหม มัสคาร่าสองหัว เออ คือจะเป็นหัวหนึ่งฝั่งหนึ่งจะเป็นไฟเบอร์ เพื่อเพิ่มเส้นขนตาให้ดูเยอะขึ้น อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นสีดำๆ เป็นมัสคาร่าสีดำปกติ ปัดให้หนานะ ต้องลอง โอเค เสร็จแล้วต่อมา อันนี้ซ้ำนะจ๊ะ Smooth E Hom เอิบแล้วก็มี อันนี้มีอีกแล้ว สามอันเลย สามชุดเลย เดี๋ยวจังต้องแจก ต้องแจกนะ คงใช้เองไม่หมด โอเค ต่อมาเป็นมิสทีน อันนี้เป็นแป้งมิสทีน รุ่นเบลล่า เบลล่า เบลล่าใช่ไหม ไม่ค่อยรู้จักดาราไทยว่ะ <laughs> เบลล่าใช่ไหม เออ คือแป้งมิสทีนเยอะมาก ออกมาเยอะมาก ปีหนึ่งออกมาสักสิบรุ่นได้ไหมเนอะ งง ออกมาเยอะเหลือเกิน ต่อมา Wet n Wild อ่า นี่มาเป็นถุงนะจ๊ะ ดูซิว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง ข้างในก็จะมี นี่ blush Eyeshadow Lip Stain ตัวนี้ใช้ดีนะ ใช้อยู่ ผู้ชายใช้ได้ ใช้เบาๆ ทาให้ปากแบบแดงๆ เป็นละเลื่อนนิดนึง สีติดดีมาก เราใช้อยู่นะ แล้วก็อีกตัวนี้เป็นลิปสติก อันนี้เป็นสีออกชมพูชมพู ส้มๆนิดนึง โอเค เสร็จแล้วอ่ะสิ่งสุดท้ายในถุงใบนี้ก็จะเป็นตัวนี้ ทิชชู่เปียก เออยี่ห้อ Naive Dear Cleansing Naive Deep Cleansing ไม่ใช่ Dear Deep นั่นเป็นญี่ปุ่น เออ โอเค ถุงแรกหมดไป ต่อมาถุงที่สองปึ๊บไปอย่างเร็วนะ ไปอย่างเร็ว อ่ะ Sparkle อันนี้ก็เขาข้างในเนี่ย เขาจะให้มาเป็นถ้วย อ่ะแปรงสีฟันแล้วก็ยาสีฟัน ยาสีฟันสำหรับคนที่บอกว่าชอบกินกาแฟ ชอบชอบกินชากาแฟแล้วแบบฟันเหลืองอะเพราะชอบคราบชากาแฟ อืม อันนี้ก็เป็นสูตรสำหรับคนชอบดื่มชากาแฟต่อมาก็จะเป็น ซี เอ White Power Block ยู วี นะ เป็น เอ่อครีมกันแดดของ ซี เอ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวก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  โอ้ my god นะสี่บวกกันเลยทีเดียวเชียว เดี๋ยวต้องลองใช้ดูว่าสัมผัสเนื้อสัมผัสดีไหมอะไรเป็นยังไงนะ ถ้าใช้ดีจะมาแนะนำกันต่อนะจ๊ะ ต่อมา อันนี้เป็นกระเป๋าเครื่องสำอางของ L'Oreal Paris อืม โอเคต่อมา เดี๋ยวนิดนึงนะ เดี๋ยวนิดนึง บิซูบิซู เออนะ ตั้งสติ <laughs> ตั้งสติแป๊บหนึ่งอันนี้คืออะไรจ๊ะที่รัก ต้องแกะ เพราะว่าเป็นภาษาเกาหลีหมดเลย อีฉันก็อ่านไม่ออก ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ๋อลิปกลอส ลิปกลอส แล้วก็อีกอันนี้เป็น loose powder นะ อ่ะ เปิดดูนิดนึงหน่อย loose loose powder ของ Bisu Bisu เป็นเล็กๆอย่างนี้ อ่า โอเค อ่ะเรามาดูของต่อไปกันเลยดีกว่า ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ Eucerin In Shower Body Lotion โลชั่นบำรุงผิวอาบน้ำชนิดล้างออก เหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาบน้ำก่อนใช่ป่ะ แล้วก็ล้างออก แล้วก็เอาตัวเนี้ยบำรุงผิว คล้ายๆกับเป็นครีมนวดสำหรับตัว อ่า ประมาณนั้นเพื่อให้ผิวดูแบบว่า นุ่มชุ่มชื้น แต่ว่าไม่รู้ว่าใช้แล้วจะเหนอะหนะน่ารำคาญผิวหรือเปล่า เพราะว่าก่อนนี้เคยใช้เหมือนกันบางยี่ห้อ ไม่ชอบนะต้องลองดู โอเค ต่อมา Eucerin อีกเหมือนเดิม อันนี้จะเป็น เอ่อ Dermato Clean Teen One Miracle Cleansing Fluid ก็จะเป็นตัว Remover ของ Eucerin น่าใช้นะ เออ น่าใช้น่าใช้โอเค ข้ามกันมาที่ ลาอีฟ ลาอีฟ คอลลาเจน คอลลาเจน สี่พัน มิลลิกรัม เป็นน่าจะเป็นเป็นแบบดื่มนะ อ่ะ โอเค ต่อมา ไบโอเดอร์มา กันแดด ตัวเมื่อสักครู่อีกแล้วที่เรางง <laughs> ไม่งงนะ กันแดด ไบโอเดอร์มา ต่อมายูทิป ยูทิป บี บี Blossom White อันนี้เป็น บี บี ครีมของยูทิปเนาะ ไหนเปิดสิ เปิดลำบาก ข้ามแล้วกัน เพราะว่าเขาติดสติกเกอร์ ต่อมา อุ้ยอันนี้นะ อุ้ยอันนี้ดีจังเลย อันนี้น่าลอง อันนี้น่าลอง เป็นแกสบี้ เซ็ตผม อ่า พลังแห่งการจัดทรงเต็ม max เหมาะสำหรับคนผมสั้น เออ ผมเริ่มยาวแล้ว เสร็จแล้วต่อมา เป็นไวถุงหนึ่ง น่าจะเหมือนกัน ไอ้ถุงหนึ่ง อ่ะ น่าจะเหมือนกัน แล้วก็เป็นวิชชี่ เป็นครีมบำรุง สูตร mineral water gel น่าจะเป็นแบบ แบบเจลนะ อ่ะ ต่อมา โรแลนด์ dry shampoo เคยได้มาแล้ว อันหนึ่ง ตอนถุงก่อนหน้านี้ ใช้ดี ใช้ดีนะ ใช้แล้วหัวเบามาก ฟุ้งฟิงมาก แบบว่า ถ้าเราไม่ได้สระผมแล้วเราหัวเหนียวมาใช้เนี่ย เฮ้ย เลิศ เลิศ ต่อมาเป็น Cosmetic Premium White Booster Lotion เออ นี่ก็จะเป็นโลชั่น นี่จะเป็นโลชั่นบำรุงผิวตัวเนาะ เดี๋ยวแกะดูสิ อึ๊บ ทำไมฉันไม่แกะบนหัว ทำไมฉันแกะที่ตูด นะ อันนี้ อ่า Premium White Booster Lotion จะเป็นครีมบำรุงผิวตัวประมาณนี้นะ เป็น Cosmetic นี่เป็นแบรนด์ไทย แบรนด์คนไทยทำเองนะ โอเค ต่อมาก็จะเป็นอะไรอีก นี่นะ มันมีของใหญ่อยู่ในนี้ หยิบของเล็กก่อนนะ ซี เอ เหมือนเดิมอีกแล้ว เป็นกันแดด ที่เราเปิดกันไปเมื่อกี้นี้ ต่อมาตัวนี้ เออ ตัวนี้เจ๋ง Banana Boat Sport เอ่อ กันแดด อันนี้จะเหมาะสำหรับแบบว่า ไปออกกำลังกายกลางแจ้ง ไปเล่นน้ำทะเลอะไรอย่างนี้ ตอนนี้เราก็แบบหน้าร้อน summer ไปทะเลใช่ไหม นี่จัดเลยเนาะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวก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  ต่อมา เดี๋ยวของเล็กก่อน มันมีของใหญ่แอบอยู่ในนี้ เอาของเล็กก่อนนะ อันนี้ อายไลเนอร์จากแบรนด์ เมลินดา นี้จะเป็นแบบจุ่มๆ อืม ต่อมาก็จะเป็น อุ้ยอุ้ย อาร์ เจ เค Anti Aging Collagen Cream นะ โอเค ต่อมาก็จะเป็น อันนี้จะเป็นน้ำหอมโปโล เป็นแบบว่าเป็น tester อยากลองอ่ะ ขอลองหน่อยได้ไหม อุ้ยไหลไหล นะ หยิบลำบาก อย่าเลย โอเค ต่อมาก็จะเป็น La Roche-Posay นี่เป็นอะไรจ๊ะ เออ เจลล้างหน้าสำหรับคนผิวมัน ก็แบบพกพาได้นะ แบบเวลาไปข้างนอกอะไรอย่างงี้ไม่อยากจะพกอะไรใหญ่ๆก็พกไป ต่อมา ทิชชู่เปียก ทิชชู่เปียก อันนี้จะเป็นของ ของอะไร เดี๋ยวหาชื่อยี่ห้อก่อน คือบางแบรนด์เนี่ยนะชื่อยี่ห้อแบบว่า พิมพ์มันเล็กมากฉันก็ไม่รู้ยี่ห้ออะไร พูลีนเหรอ พูลีนใช่ไหม นะ อ่ะ ยี่ห้อนี้แล้วกัน โอเค อ่านไม่ถูก ต่อมา ลิปสติกของ Passion View คือลิปสติก Passion View เนี่ยเรามี โอ้ยเป็นสิบสีเป็นสิบแท่งเลยแหละ เออ Passion View ส่งมาให้ลองไง แล้วแบบเลิศ อันนี้ อุ้ยอันนี้สีนี้สวยมาก Moon Viewing in Japan จะเป็นสีส้มแบบว่าส้มนมนม สวยมาก ทาแล้วแบบสดใสอะเป็นส้มที่ดูไม่แก่ ไม่ใช่เป็นส้มแป๊ดๆส้มแบบส้มไม่ตลาดอะเออ สวยมากสีเนี้ยนะ เลิศ ต่อมาสิ่งใหญ่ๆที่บอก คืออันนี้ อ่ะ หมดแล้วนะ หมดแล้วนะ นี่ก็เป็นสิ่งสุดท้ายในถุง อืม มีอะไรเนาะ ดูสิ ถุงสวยเนาะ <laughs> ชอบถุง นี่ อันนี้เป็นสบู่ Be Nice Be Nice แล้วก็ เอ่อ กระดาษซับหน้ามันของ S Eversense สบู่ Be Nice สามสูตร อืม โอเค นะ เรียบร้อย หมดแล้วข้าวของที่ได้มาจาก Eveandboy ก็มีประมาณนี้เนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย